คดีนี้ไปดูพ่อลูกพากันขึ้นโรงพักขึ้นไปทำไมไปดู
ครับสวัสดีครับผมดาบตำรวจภูรณพระจันทร์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับนี่ครับมีผู้หญิงมาที่โรงพัก
คุณตำรวจอยู่โรงพักคุณลูกก็พาคุณพ่อขึ้นมามาทำไมไปดู
มาทำอะไรครับ
พ่อขับรถอ่ะแล้วโดนใบสั่ง
อืมอ้าว
โอ้ธรรมดาครับคนแก่หูตาฝ้าฟางก็โดนบ้างเป็นธรรมดาเนาะ
เออจริงนะแก่แล้วเนี่ยโธ่จะให้ตำรวจสงสารคนแก่หรือยุให้คนแก่เลิกขับรถดีเนี่ย
ไหนเอาใบสั่งมาเลยครับ
อ่ะ
โอ้
อ่ะ
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย ใบสั่งหรือตึกใบหยกโอ้โหทำไมมันมากมายขนาดนี้ล่ะครับ
นี่อะไรเนี่ย
ก็ใบสั่งไงคะ
ของใคร
ของพ่อเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ
โอ้โห
คนเดียวเลย
ใช่ค่ะ ของพ่อทั้งหมดเลย
โอ้โหแล้วโดนข้อหาอะไรมาบ้างเนี่ย ฮะขับรถเร็วเกินกำหนดโอ้โหขับรถประมาทหวาดเสียวอันตรายว้าว
ฮะ เฮ้ย
ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดว้าวขับรถหวาดเสียวเกินกำหนดของกฎหมาย
ฮะ โอ้โหเฮ้ยคดีนี้ขับรถซิ่งทั้งนั้นเลยลุงนั่นตีนผีของแท้เลยอ่ะโอ้โห
จริงๆก็มาเนี่ย
บอกว่าแก่ป่านนี้ยังเป็นงี้เองอ่ะ
จริงสิคะ พ่ออ่ะ บอกแล้วไงให้ขับช้าๆ
ขับช้าได้ไงฝีมือระดับเนี้ย
ไม่ต้องพูด
ฮะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
นั่นนั่น
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าพ่อเก่งนะ
บอกว่าไม่ต้องพูดไง
เฮ้ยยังจะเก่งอีก
เนี่ยใบสั่งเยอะขนาดเนี้ยเป็นหมื่นจะมีจ่ายเขาไหมเนี่ย
เออ
จะฟัก
บอกไม่ต้องพูด
ไม่ต้องมาฟ้าเลยบ้า
ยังไม่ต้องพูด
ยังไม่พูดเลย
ไม่ต้องมายิ้มเลยแกและไอ้หมื่นเนี่ยนะลูกต้องมาจ่ายเพราะพ่อแก่ๆขับรถซิ่งซะด้วย เล่าให้ใครฟังใครจะเชื่อลุงนี่มันสุดยอดจริงๆ สุดยอด
สุดยอดไปเลยครับพี่ สุดที่จะติจะติงสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆไม่คุยไม่ขิงสุดยอดจริงๆพี่ เออ
ไม่ต้องพูด
ใบสั่งครับเป็นสิบสิบใบเลยทำไมเยอะขนาดนี้ใบสั่งนี้เป็นของพ่อนุเองพ่อไปไหนมาขับรถถึงเร็วขนาดนี้เป็นข้อหาขับรถความเร็วเกินกฎหมายกำหนดครับเดียวคนเดียวคนเดียวเป็นนับสิบใบเลยครับ
ลุงคงเข้าใจผิดแล้วใบปรับไม่ใช่ใบประกาศเกียรติคุณได้ใบปรับเยอะไม่ได้แปลว่าเก่งจำไว้
ขอขอบคุณดาบตำรวจภูวดลนามพระจันทร์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเจ้าของเรื่องพ่อขับรถเร็ว